มันอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว และคุณอาจจะเดินได้ละ กลับมาเหมือนขาคุณอีกครั้ง <laughs> พูดได้อย่างนั้นเลยล่ะ ไม่รู้สิครับ คือมันดูล้าสมัยหรือเปล่าไร้สาระน่ะ นั่นมันไม้จากต้นตะเคียนชั้นดีเลย เลือกผิวสองชั้นแถมมีประกันจากปลวกนานห้าปีเชียว โอ้ เออ ผมเข้าใจแล้วฮะ โอ้ไปสิไป เอาโอ้ตบตูดกูอีกโว้ยขายเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงดูแน่นนะเรา
โอ้ โอ้ย โอ้ยอ้อโอ้ยเชี่ยโอ้ผมไม่รู้เลยฮะหมอ นี่มันอาจรุนแรงเกินไปสำหรับกระดูกหักนะฮะ อ้าวเหรอ คุณควรบอกผมก่อนที่จะมีสตินะ มึงมาบอกเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย คือผมตั้งมาเถอะนี่เป็นงานฝีมือจากยุคเก่าแก่ทั้งใหญ่ทั้งยาว เอาละเสร็จละไปได้ละ ไป enjoy กับขาใหม่ของนายเถอะ เอ้ยกูเดินไม่ได้เหี้ยหมอ อย่างน้อยก็ได้แขนใหม่ นี่อาจจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของฉันก็ได้ถ้าให้พูดเองนะไอ้เหี้ยผมอยู่แบบนี้ไม่ได้นะหมอ แขนขากู ผมทำ ผมทำไม่ได้ ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนะ ผมต้องซื่อสัตย์กับคุณ สิ่งที่ผมจะนำเสนอให้คุณ มันไม่ถูกกฎหมายในรัฐนี้ และฉันอาจจะเสียใบอนุญาตประกอบอาชีพแพทย์ และฉันเชื่อว่าไม่มีใครสมควรได้รับความทรมาน ได้โปรดหมอ อะไรก็ตามนะหมอ อืม มึงเสร็จกู เรียบร้อย ได้โต๊ะตัวใหม่ละ ใครจะเป็นรายต่อไป
พ่อทำได้นะคะพ่อ อืม เสียงเคียอะไรมึงเนี่ย
สมเด็จระวังตัวด้วยนะคะ
อืมที่นี่ก็อีกคน
ไอ้กระทิงนั่นมันเป็นตัวอันตรายตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะสมศรี ไม่มีอะไรที่ผมไม่สามารถจัดการได้หรอกนะ อ่ะ อันนี้ไปหนู
เอาละครับท่านผู้ชม แนะนำให้รู้จักแชมป์ขี่กระทิงหกสมัย เป็นบิดาและสามีผู้ซื่อสัตย์พบกับสมเดชเกียรติศักดิ์นะครับ และก็มีเจ้ากระทิงเดือดหนักถึงสามตัน กล้ามเนื้อก็ไม่สมประกอบ เจ้ากระทิงดิวโก้
ว้าว โอ้ยเออเออเออฮะโอ้ชิบหายแล้วกู เออ เออ เออเออเป็นที่อะไรของมันวะเนี่ยเออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย เออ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าหมุนดิเอ้ยโอ้ยชิบหายละโอ้ยเออ หืมโอ้ย โอ้ยอย่าอย่าเออฮะ มุดมึงมุดไปได้ไง ชิบหายละกู ชิบหายละได้เวลาฝากลูกเมียไว้กับคนอื่นแล้วสินะ อ่าไม่เป็นไรนี่หว่า เออ